วันที่ 9 มีนาคม 2560 เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที นายธวัช แซ่ฮ่ำ ผอ.สพป.นราธิวาส เขต 2 พร้อมด้วยนายนุกูล ชูนุ้ย นายสุพจน์ มณีรัตนโชติ และนายภิรมย์ จินธาดา รอง ผอ.สพป.นราธิวาส เขต 2 นำคณะผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัด เข้าประชุมเพื่อร่วมกันวางแผนตามมาตรการรักษาความปลอดภัยนักเรียน นักศึกษา ครู บุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2560 ณ ห้องประชุมขุนศิลป์ โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญา เขตเทศบาลนครหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา โดยมีพลเอกสุรเชษฐ์ ชัยวงศ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานการประชุม สำหรับวัตถุประสงค์ของการประชุม ก็เพื่อเป็นการนำเสนอข้อมูลการดำเนินงาน ตามมาตรการรักษาความปลอดภัยในช่วงที่ผ่านมา มีการร่วมกันวางแผนป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นในห้วงปิดภาคเรียนที่กำลังจะมาถึง คือระหว่างเดือนเมษายน ถึงเดือนพฤษภาคม 2560 และการจัดทำแผนรักษาความปลอดภัยสำหรับภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2560 ทั้งนี้มีส่วนราชการที่เข้าประชุมหลายหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานด้านความมั่นคง หน่วยงานการปกครอง และหน่วยงานทางการศึกษา อาทิ ตัวแทนจากผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ หน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ผอ.สพท. ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ผอ.สพม. เขต 16 สงขลาและสตูล ผอ.สช. จังหวัดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และหน่วยงานอื่นๆ ที่เกี่ยวข้อง